บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สันติความจำเริญความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องมุสลิมที่รักทุกท่าน ขอชุกรและสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เรานั้นได้มีโอกาสมาพบกัน อีกครั้งหนึ่งใน วิชาจริยธรรมอิสลามของโรงเรียนศรัทธาชนแห่งนี้นะครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับเรากำลังอยู่ในเรื่องราวของบทเรียนที่ว่าด้วย การมีสัจจะซึ่งเราได้ทราบในบทเรียนที่แล้วว่าการมีสัจจะนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่เราในคุณในลักษณะของการเป็นมุสลิมที่ดี ที่จะต้องมีประจำตัวแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรานั้น ผู้ศรัทธาทั้งหลายจงยำเกรงแล้วก็อยู่ร่วมกับผู้ที่ พูดจริงและก็มีสัจจะ นั่นก็เป็นคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในครั้งที่แล้วที่ผมได้นำมาเสนอก็คือว่าการมีสัจจะนั้นหรือว่าการพูดจริงนั้นจะนำไปสู่ความดีแล้วก็ความดีก็จะนำไปสู่ สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรงกันข้าม คนที่พูดเท็จมุสานั้น ก็จะนำไปสู่ความชั่ว และความชั่วนั้นก็จะนำเราไปสู่นรกของไฟนรก นี่ก็เป็นเรื่องราวในตอนที่แล้วซึ่งเราจะต้องให้ความสำคัญยิ่ง ส่วนในวันนี้นะครับในบทเรียนนี้ นะครับก็เป็น บทเรียนที่พี่น้องสามารถดูในหะดีษที่สองของ เรื่องที่ว่าด้วย การมีสัจจะนะครับ บอกว่าจงละทิ้งสิ่งที่สงสัยแล้วก็ ไปสู่สิ่งที่มั่นใจกว่า พี่น้องที่รักทุกท่าน มีรายงานจากท่านอาบีมุฮัมมัดอัลฮัสซันบุตรของท่านอาลี อิบนีอบีตอลิบ รอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าได้จดจำจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ท่านจงละทิ้งสิ่งที่ทำให้ท่านสงสัย ไปยังสิ่งที่ทำให้ ไม่ทำให้ท่านสงสัย ที่มั่นใจ และแท้จริงความสัตย์จริงนั้นคือความมั่นใจความเท็จนั้นคือความสงสัย พี่น้องที่รักทุกท่านครับฉะนั้น ในหะดีษนี้บอกให้เรานั้นได้ทิ้งความ สงสัย ไปสู่ความที่ท่านไม่สงสัยถ้ามันมีให้เลือกเราก็ต้องไปเลือกสิ่งที่เราไม่สงสัย เพราะความสงสัยนั้นมันยังยังไม่มีความจริง เพราะแท้จริงความจริงก็คือความที่เรามั่นใจความไม่ความเท็จก็คือสิ่งที่เราสงสัยนั่นเองอาจจะพูดแล้วก็ดูภาษาแล้วอาจจะงงแต่แน่นอนครับพวกเราจะต้องสรุปก็คืออยู่กับความจริง ไม่ต้องสงสัย นั่นเองนะครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับ จากหะดีษที่ได้กล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับเมื่อจิตใจ ของเราเนี่ยสงสัยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง รู้สึกว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะต้องเป็นที่ต้องห้าม เราก็ ละทิ้งมันเสียนะครับเพราะว่าจิตใจของผู้ศรัทธาหรือว่ามุมินเนี่ยนะครับเป็น นั้นย่อมเกิดความต้องทำให้เกิดความเคยชินอบอุ่นในความสัตย์จริงนะครับและหลีกเลี่ยงออกห่างจากความโป้ปดมดเท็จและระวัง ในเรื่องของการพูดโกหกพูดปด หากว่ายังไม่แน่ใจสิ่งบางอย่างเนี่ยพี่น้องมันมี เคล็ดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เราต้องมั่นใจความจริง มันสามารถหาหลักฐานได้ถ้ายังไม่แน่ใจว่าเป็นความจริงก็ สามารถหาหลักฐานได้ หลักฐานจะเป็นเป็นเครื่องวัดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นความจริงหรือเปล่า และถ้าหากว่าไม่แน่ใจอะไรอีกเนี่ยนะครับ ความเท็จ ก็สามารถที่จะมีเครื่องหมาย นะครับความเท็จเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายของมันมันมีสัญลักษณ์มันมีตานอมันมีอะไรบอกไว้มันมีพิรุธ ที่จะต้องบ่งบอกไว้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเกิดความสงสัยเนี่ยนะครับ เราก็ดูว่า ถ้าจะหาความจริงต้องดูหลักฐาน ส่วนถ้ามันไม่เป็นความจริงเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์หนึ่งสัญลักษณ์ใดออกมาให้เห็นว่า ไม่มีหลักฐาน พี่น้องที่รักทุกท่านครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมมีเรื่องที่ในประวัติศาสตร์อิสลามเนี่ยนะครับได้ จะเล่าให้พี่น้องได้ฟังแล้วก็เป็นเรื่องที่จริงแล้วก็ ดูเอาแบบอย่างจากซอฮาบะห์ผู้นี้นะครับเป็นเป็นเรื่องที่เราจะต้องปฏิบัติตาม ครั้งหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้ยิบรีลนะครับมลาอิกะฮ์ยิบรีลซึ่งมีหน้าที่ นำวะฮีจากอัลลอฮ์มาให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ให้ท่านรอซูลเนี่ยนะครับ ขึ้นไปรับ บัญญัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับตัวเอง ที่ฟากฟ้า ญิบรีลก็ได้พา ได้พาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยพาหนะ ที่เรียกว่าบุรัก นะครับ นะบางคนก็เอาบุรักนำมาเขียนเป็นภาพแล้วก็เกิด ยึดถือกันว่านี่คือบุรักตัวจริงอันนั้นพี่น้องครับต้องต้อง ทิ้งสิ่งเหล่านั้นนะครับอันนี้เสริมให้พี่น้องได้รับรู้ บุรักเป็นสัตว์ที่มีความเร็วเป็นสัตว์ที่เคลื่อนที่เร็ว นะครับ ท่านรอซูลเนี่ยได้ขี่บุรักจาก มักกะห์นะครับ บัยตุลลอฮ์เนี่ยนะครับไปยังไป มัสยิดอัลอักซอที่บัยตุลมักดิส แล้วก็ ท่านรอซูลก็ถึงตรงนั้นแล้วท่านรอซูลก็ได้ มิอรอจก็คือขึ้นจากบัยตุลมักดิสบน ชั้นฟ้าตามแนวดิ่งขึ้นไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบัญญัติ การละหมาดห้าเวลาให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการ มิอรอจในครั้งนี้อิสรามิอรอจในครั้งนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่าฉงนสนเท่เหลือเกิน เพราะว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ ไปกลับในค่ำคืนเดียว พี่น้องลองนึกดูว่าในยุคของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ด้วยกับการคมนาคมที่เร็วที่สุดก็คงจะเป็นม้า ถ้าธรรมดาก็คงจะเป็นอูฐ การติดต่อสื่อสารก็คงจะไม่มีระบบไร้สายอินเทอร์เน็ตหรือว่า ไวไฟ ต่างๆตรงนั้นนะครับแน่นอนครับก็เป็นที่ฉงนสนเท่สงสัยอย่างยิ่งสำหรับทุกๆคนที่อยู่ใน ในเวลานั้น ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กลับมาแล้วก็ มา เล่าให้กับบรรดาผู้ที่เป็น ชาวมักกะห์ ทั้งผู้ที่รับอิสลามแล้ว แล้วก็ผู้ที่เป็นมุชริกีนอยู่ แน่นอนครับ คนที่เป็นมุชริกีนน่ะ โดยปกติแล้วก็ไม่ได้ศรัทธาต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่แล้ว ไม่เชื่ออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแนวทางใดอย่างไรก็ตาม ท่านรอซูลเอาเรื่องนี้มาบอกก็ยิ่งไม่เชื่อใหญ่ แต่ที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นครับพี่น้อง ทุกท่าน มุสลิมที่เคยเป็นรับอิสลามอยู่แล้วเป็นมุสลิมแล้ว เคยศรัทธาต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยเชื่อฟังท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่เมื่อได้ยิน เหตุการณ์ที่รอซูลบอกว่าฉันเนี่ยไปอิสรา แล้วก็เมรอดขึ้นเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว รับบัญญัติห้าเวลามาไปเมื่อคืนนี่แหละกลับมาเมื่อ ก่อนรุ่งสางรุ่งเช้านี้ มุสลิมเหล่านั้น จากการที่เป็นผู้ศรัทธาดีๆ ก็เลยไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้ กลายเป็นมุรตัดแล้วก็ ออกจากอิสลามไปเพราะเรื่องเหล่านี้ ซึ่งในยุคนั้นมันเป็นไปไม่ได้กับการเดินทางไปเพราะว่าจากมักกะฮ์ไปสู่อักซอเนี่ยเดินทางโดยปกติก็ประมาณ หนึ่งเดือน หรือถึงสองเดือน ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้จะไปกลับในวันเดียวแล้วก็ ทำให้ รับบัญญัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเป็นสิ่งที่ สงสัยแล้วก็ไม่น่าจะเชื่อได้ แต่พี่น้องครับเรื่องนี้เป็นมุอญิซาตเป็นสิ่งที่ เป็นความมหัศจรรย์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้เรารู้ว่าเมื่อเราเนี่ย ยอมรับ ในตัวรอซูลแล้ว ยอมรับเชื่อมั่นในอัลลอฮ์แล้วเราต้องยอมรับทุกอย่างจากที่ท่านรอซูลได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูด ต่างๆเหล่านั้นฉะนั้น ตรงนี้เองนะครับทำให้ มีการเคลือบแคลงมากที่สุดในในในช่วงตรงนั้นเวลานั้นท่านรอซูลถูกพูดถึง บางคนก็ เป็นอิสลามแล้วก็เลิกไปไม่ไม่ไม่เอาละรอซูลเนี่ยรู้สึกว่าจะมุฮัมมัดรู้สึกว่าจะ ไม่ไม่ได้เรื่องได้ราวแล้ว สติปัญญาคงจะฟั่นเฟือนไปแล้ว มุชริกีนเหล่านี้นะครับไม่เชื่อ ไม่เชื่อที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้ได้พูดมา แต่ก็ยังจะไปหาพวกที่จะต้องไม่เชื่ออีกไปหาพวกเพื่อเป็นการยืนยันว่าขนาดพวกของตัวนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อนกัน อย่างเช่นท่านอบูบักรอัสซิดดีกเนี่ยนะครับ เพื่อนกัน สนิทชิดเชื้อมาตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นรอซูลอีกเนี่ยจะเชื่อไหม พวกมุชริกีนก็หวังว่า ท่านอบูบักรอัสซิดดีกเนี่ยก็คงเหมือนกับพวกพวกเขานั่นเอง แล้วก็เหมือนกับมุสลิมบางคนที่มุรตัดไปแล้วไม่เชื่อ เลิกเป็นอิสลามไปแล้วก็หวังว่าท่านอบูบักรเนี่ย จะอยู่ในนั้นด้วย มุชริกีนก็ ไป ถามท่านอบูบักรว่าท่านอบูบักรท่านรู้ไหม มุฮัมมัดเนี่ย เมื่อคืนเนี่ย เขาเล่าว่าเขาไปที่อิสราเมรอดขึ้นไปเข้าเฝ้าอัลลอฮ์แล้วกลับมาในคืนเดียวเนี่ย ท่านเห็นว่าอย่างไร ท่านอบูบักรอัสซิดดีกครับพี่น้อง ที่รักทุกท่าน นะครับ ท่านอบูบักรอัสซิดดีกบอกว่าจริงหรือเปล่าที่มุฮัมมัด พูดอย่างนี้กับท่านก็คือว่ามุฮัมมัดเล่าเรื่องราวที่เป็นตามนี้จริงหรือเปล่า มุชริกีนยืนยันว่านี่มุฮัมมัดเล่าอย่างนี้จริงๆเพราะมุชริกีนหวังว่าท่านอบูบักรเนี่ยอีกคนนึงแล้วจะเป็นพวกเราอีกคนนึง นะครับจะเป็นพวกเราอีกคนนึง แต่ท่านอบูบักรว่า มุฮัมมัดพูดอย่างนี้จริงหรือไม่ ถ้ามุฮัมมัดพูดอย่างนี้จริง นั่นคือเรื่องจริง นี่คือคำพูดของท่านอบูบักรอัสซิดดีก นี่คือการยืนยัน ในสัจจะที่ท่านอบูบักรเป็นอิสลามเป็นมุสลิมเป็นผู้ศรัทธา ที่ปฏิญาณตนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์อย่างแท้จริง เพราะท่านไม่สงสัยเลยกับสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้มาหาได้เล่าเรื่องราวต่างๆที่ออกจากปากของท่าน ท่านจึงพูดว่าท่าน ถ้ามุฮัมมัดพูดจริงนั่นคือความจริง นี่คือความเชื่อมั่น ยืนยันในการ เป็นบ่าวของอัลลอฮ์แล้วก็เป็นอุมมะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า เมื่อศรัทธาต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ต้องยืนยันว่าคำพูด การกระทำของท่านรอซูลนั้นเป็นจริงทุกๆอย่าง พี่น้องที่รักทุกท่านครับต่อมา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เห็นความดีแล้วก็ น่ายกย่อง เกี่ยวกับลักษณะของท่านอบูบักร ก็เลยจึงให้ฉายาท่านอบูบักรตามหลังว่าอัสซิดดีกที่เราได้พูดกันเป็นประจำนี้ ฉะนั้นนี่เหตุการณ์ที่ทำให้ท่านอบูบักรได้ ได้รับฉายานามที่ดีเลิศ เป็นฉายานามที่ได้ยืนยันการเป็นอิสลามอย่างแท้จริงว่าอัสซิดดีก หมายถึงว่ามั่นคงในสัจจะและก็เชื่อมั่นในแนวทางของอิสลามเชื่อมั่นในตัวท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่จะเห็นนี่นี่คือแบบอย่างของ บรรดาซอฮาบะห์ในยุคนั้น ฉะนั้นเราก็ต้องทบทวนตัวเองว่าเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเชื่อมั่นในแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในแนวทางของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมั่นคงอย่างท่านอบูบักรหรือเปล่า ฉะนั้นเราก็ต้องมาทบทวนตัวเองเพื่อที่จะให้เรานั้นยืนหยัด กับคำพูดของเรา ที่ผมย้ำเสมอว่าที่เราบอกว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ จริงหรือเปล่า พี่น้องที่รักทุกท่านเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเป็นประวัติที่เราต้องรู้ว่าที่มาของว่าอัสซิดดีกเนี่ยนะครับและต่อจากนั้นก็ไม่ได้มีใครได้รับฉายานามนี้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเป็นฉายานามแห่งการยืนยัน การเป็นอิสลามอย่างสมบูรณ์พี่น้องที่รักทุกท่านครับ จากหะดีษที่ได้นำเสนอมาข้างต้นแล้วก็ประวัติศาสตร์นั้นเนี่ยนะครับ วันนี้สิ่งที่เราได้รับก็คือว่าประการแรกก็คือ ให้เราเนี่ยได้ระมัดระวัง จากการทำอะไรที่ง่ายๆในเรื่องราวของศาสนานะครับ นะครับระมัดระวังว่าระวังที่เราจะต้องอาจจะ พังเผลอเผลอเรอกับสิ่งที่เป็นความจริงและบางครั้งก็เอาความไม่จริงเข้ามาแทนที่ ในเรื่องของศาสนาเช่นการประดิษฐ์คิดค้นอะไรใหม่ๆในรูปแบบของศาสนาและอ้างว่านี่คือศาสนาอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังด้วย เพราะมันอยู่ในความที่ไม่ได้ถูกต้องแล้วก็ไม่เป็นความจริงตามที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ ประการที่สองก็คือจำเป็นที่มนุษย์จะต้อง จะจะต้องไม่ทำสิ่งใดนอกจากสิ่งที่เขาแน่ใจในสิ่งนั้น แล้วก็เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับอิสลามสอดคล้องกับศาสนาอย่างแท้จริง นะครับต้องมั่นใจในอิสลามว่านี่มีแบบอย่างจากท่านรอซูลนี่คืออิสลามได้สอนไว้อัลลอฮ์บอกไว้รอซูลบอกไว้ ต้องมั่นใจ สิ่งที่ไม่มั่นใจว่าอัลลอฮ์บอกหรือเปล่า รอซูลบอกหรือเปล่าแล้วต้องละทิ้งแล้วก็ทิ้งห่างเว้นแต่ไปหาหลักฐานแล้วก็กลับมาดูว่าถ้ามันมีมีหลักฐานมีความจริงก็นำมาปฏิบัติ ทิ้งความสงสัยออกไป เพราะความสงสัยนั้นจะเป็นนำไปสู่ความไม่ดีแล้วประการสุดท้ายประการที่สามเมื่อสงสัยในเรื่องใด เราก็ควรจะหยุดพูดไว้ก่อน แล้วก็ ให้ปฏิบัติในเรื่องที่มั่นใจก่อน อะไรที่สงสัยหยุด แล้วมั่นใจตรงไหนทำก่อนแล้วไอ้เรื่องที่สงสัยนั้นเราก็ไปหาหลักฐาน ถ้ามันเป็นความเท็จ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มันมีสัญลักษณ์แห่งความเท็จออกมาถ้าเรามีความตั้งใจอย่างแท้จริงว่าเราจะหา เรื่องจริงเราจะหาความจริงมาปฏิบัติได้ พี่น้องที่รักทุกท่านครับหวังว่าวันนี้จะได้รับสาระการเรียนรู้จากจริยธรรมอิสลาม กันพอสมควร วันนี้ก็คงจะมีเวลากับพี่น้องเพียงเท่านี้วัลลอฮุวะลียุตตอฟิก อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Allah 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 Allah.